มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel PPS Studio ครับอย่ด้วยกันกับผมในเกมเล d Alert Online ครับแมปออยแบบ6คนนะฮะเล่นกันแบบ ffa ครับผมมาเลยน้องไปหาเรื่องเอากัน ปิดประตูการถานเครื่องบินมาอันแม่เข้าไปได้แล้วเว้ยเครื่องบินแบทเทนแลบมุมนั้นไปอยู่มุมนั้นไปอ้าวนออกมาลูกแมทเทนแล็บสปายครับ คนบินมาเลยครับ<ด>แล้วก็ปั๊มมาครับมานี่ะโอ้ปั๊มแล้วก็ขานรถมาแก๊บมาบ้านนี้น่าสนใจดีนะ มาอีกมาอีกมาอีกโอ้ยกล่องเกิดจังเลยกูไม่ว่างแปลวสปายเลยเนี่ยตรงนี้แหละไฟฟ้ามา มาอยู่นี่นี่นี่แล้วก็นี่โอเคเจ้าไมโน่เร็วเข้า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  เรียบร้อยน้อยแน่มันลอดฐานคนไปได้ครับมึงมาสิมึงมาสิแน่จริงมึงมาสิมาสิ นี่น้องอย่ามาซ่ากับพี่นะขอร้องใครเอาปั๊มกลางวะใครอนุญาตให้เอาปั๊มกลางฮะอย่านะฮะอย่าอย่าเอาเปรียบผมผมไม่เชื่อไม่เอาเปรียบผมนะไปครับจัดเรียงให้เรียบร้อยฮะนี่แล้วก็ เอามาอีกมานี่มาเดี๋ยวมึงนั่งเดี๋ยวมึงนั่งแน่ใจมึงนั่งเอาแม่ง <ruction> <Unit S 1> ไม่กลัวเหรอ <Unit S 1> เอาดิเอาดิบอกแล้วแน่ใจมึงนั่งเลยเตือ <Unit ready. S 1> นแล้วไม่ฟัง <Base S 1> พูดแล้วไม่กลัวต้องโดนนะ เอาเอาเอาเลยน้องเอาเลยน้องืเอาเลยขอถาอแนแะม่เ,เลยนะอืมกูกกลับละไม่น้องใครคีรล็อกวะว้าวคีรล็อกกำลังจะมาว้าว ผมไม่กลัวหรอกที่ลงที่ล้อเป็นไรไม่กลัวทั้งนั้นน่ะไมห่หนูยังจะเอาอีกใช่ไหมไม่ต้องสร้างแล้วเสียแหละไปซะไ้หนูโอ้ย รอแป๊บนี่ครับโอ้ยโดนวิ่งเข้าไปลงแวบเรียบร้อยไอ,อ้หนูโดนไปดิอยากโดนก็ได้โดนนะคนเรา น้อยแน่เกินไปละาปมานี่ดิไม่ถึงเลยน้องโอ้ยแม่งกองดันมาเกิดตรงนั้นโอ้ยบา้ยายะแม่งเสือกเสือก นี่เสือกนี่ยาอยู่เลยอืมนี่ยาอยู่เลยอืมอืมมานอ่ยาอยู่เลยโมโหขึ้นไปข้างหน้าโอ้โหแม่งไม่ไหวว่ะ มาเราจะไม่ยอมมันอีกต่อไปแล้วเราจะสู้มันแต่เราสู้ไม่ไหวเราสู้ไม่ไหวครับผมดูก็ไม่ไหวครับุณผู้ชมช่วยผมด้วยนี่นี่ยิงกูจังเลย มาหนิมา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 เอาเอ้านักอ้าน um, ักการม่อีก ามานี่ครับรมาครับกระดึบมาครับตรงไหนได้บ้าง ixed. อ่ะตรงแล้วกันว้ว هي, ายตายหาแล้วตายหาแล้วกลับมาก่อนตรวพงกนี้ Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted. My mama. Unit ready. Unit promoted. Mama. Mama. Unit ready. Kẹp chopper bên ta. Unit ready. Ô, đây số Việt. New rally point established. ไปนี่ขายกลางลูกฐานคนครับฐานคนแล้วก็ถานรถถังมาอันหนึ่งฮะขายนี่ออกไปเร็วเข้าเลยเร็วเข้าเลย Well, new construction left. building unit ready unit ready construction complete new construction options unit ready unit lost unit armor upgraded Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Training. Unit ready. Select target. Unit ready. Unit ready. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Building. Unit lost. Unit ready. Construction complete. Unit promoted. Unit ready. Unit speed upgraded. Building. Unit lost. Building. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. Our base is under attack. Construction complete. Unit ready. Reinforcement ready. Unit ready. Repairing. Building. Our base is under attack. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. โทรศัพตับเข้าคุณผูช้ชมโถเอ,อ้ย <Unit lost. S 1> อันนี้ก็เอากูใหญ่เลยนะมึง <Construction complete. S 1> มางูกูใหญ่เลยนะ <construction> เออ <No. S 1> ดาวเทียมมาก่อนผมจะเอาคนปูปะมาครับคนปูปะ Unit ready. Unit ready. มานี่มามา <Construction complete. S 1> เดี๋ยวคนปูปะมาช่วยหน่อยเซ่ มาแล้วเข้ามาตรงนี้มามาเจ๋งนะครับเมื่อกี้เจ๋งนะครับอันแรกนี่ขายออกไปต้นแรกนี่มามามา New rally มาเถอะจุดสามให้ตายเลยรอบนี้มึงอ่ะไม่ได้เกิดแล้วมึงไม่ได้เกิดแล้วเพื่อนค <Unit. S 1> รูโทรศัพท์หน่อยมึงยิงฐ <Unit. S 1> านกูเอายิงฐานกูเอายิงกูเอายิงกูเอาไปไหนบอกว่าไม่ต้องเกิด Unit ready. New rally point established. Everything's Ui, xỉa lượng Building. Uy, áo building. Construction complete. Unit ready. Construction complete. <coughs> โอเคโอเคขึ้นรถฝนตกหนักอีกแล้วครับผมค <Construction. S 2> ันไหนยังไม่ขึ้นอีกบ้างอีกสองคันใจเย็นนะเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการต่อสู้ก่อน ไอ้บ้ามันจะวิ่งอ้อมไปทำไมวะไอ้เฮียมึงอ้อมไปไหนเนี่ยเออเอาไม่ชุดนี่เป็นสองอ่ามาไปอยู่เหลี่ยมหลังนี่ไม่ได้แล้ว น่าจะต้องพอแค่นี้โอเคไปข้างหน้าตะนี่ขายได้ไหม้วมันจะออกมาได้ไหมออกไม่ได้อีกนี่ขายออกก่อนลุกเดินออกไปนี่ถอยมาอีกนิด Unit Structure Ready. Soled. เดินออกไปอ่าฮะได้ละขึ้นรถขึ้นรถทีนี้ก็ออกคนบินมาลวัวขึ้นรถ ไม่ใช่รอก่อนเดินออกมาว้ายตายหาแล้วรอเดี๋ยวสิยังไม่พร้อมเลยโอ้ยโลงซ่อมโซเวียต Materials the... checked and cleared. Construction complete. under attack. Well, oh. Building. New construction New rally point established. Unit ready. Mobile construction center. ไปจอด อะไรของสี <Unit ready. S 1> เหลืองดีละ่ะ <Unit ready. S 1> คนบินแล้วกัน <Unit ready. S 1> ไม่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 แกไ,ไปจอะข้างหลังมุมนี้มุมนู้นมาไอ <ready>. ้น้องพี่มาแล้ว <Unit ready. S 1> เหลี่ยมนั่นไป นี่ขายออกยิ่งอย่าให้มันวางได้ครับมาแหมรคุยโทรศัพท์หรอกทำเป็นซ่าไปเถอะทำเป็นซ่าไปเถอะมันจะได้ละกี่น้ำมันจะได้ละกี่น้ำเพื่อน <Unit> ready. มานี่มามีฐานพันธมิตรกี่อันวะ <Unit ready. S 2> อยากรู้จริงจง <Unit lost. S 2> ว่ามีกี่อันนะกูอยากรู้จริงจริงฐานแตกไปดิมึง Unit lost. Unit ready. ต้านักหรอมึงต้านักหรอมานี่นี่นี่เอาอันนี้ก่อนอืมแตกแตกนะแตกโอ้หมีอีกอันอยู่นี่ โอ๊ยนี่ต้องกลับมานี่ก่อนต้องกลับมานี่ก่อนวะหมดกัน <Unit S 1> แผนที่กูวางไว้ Materials checked and cleared. Unit armor uh -oh. Unit ready. New rally point established. Unit ready. Unit ready. Our base is under attack. Unit lost. Unit ready. unit ready. Construction complete. Unit lost. Unit ready. New rally point established. Primary building selected. Unit ready. Money. Yep. Building. Building. Cannot deploy here. Construction complete. New construction options. Building. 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 go Building. กี่เกือบแย่นะ <Construction complete. S 1> โอ้ยอย่าหยุดสร้างเลยหลบไปเถอะทุก <Unit S 1> ส่วนมีค่า <Construction complete. S 1> ใช้ทุกพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ Unit ready. Unit ready. เอาจริงแล้ว UNIT READY, under Unit ready. มันยังไม่สร้างอันั้นใหม่ค <Unit lost. S 2> อยกับมานี่แล้วก็บุกไปตรงนั้น Unit ready. แตกไปเลยอ้หมอนั่น Unit lost. Unit lost. มา

หลบข้างเลยโอ๊ยหยุดหยุดหยุดมาเลยมาเลยอ้มาเลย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 ไอ้น้องแน่าจงมา ไอ้สารข้าวกูหอยไ,ไหน่วะไม่ไหวอยู่ตรงไหนได้โอ้โหแม่งเต็มหมดอ๋อเจวๆตรงนั้นได้มังมา,มานี่เป็นหนึ่งแทน แค่น tamam. okay, ี้ก็พอครึ่งเดียวเอาเลอืมเอาเลเอาเลอืม <c oughs> มังมากูเล็งไว้แล้วว่ามึงต้องนั่งตรงนั้นอ่ะถอยไว้มาอืมมามึงมีคนเดียวเหรอฮ <Unit ready. S 2> ะมึงมีคนเดียวเหรอมึง <Construction> <Building. S 1> มีคนเดียวเหรอเพื่อน Unit องสิวะ่ะองสิวะ่ะอืมถอยเวย้อืมอร่อยเหาะประเดียวมึงอร่อยอย่าบอกใครเชียว select target our base is under attack unit lost unit, <laughs> unit ready our base is under attack unit ready unit lost structure sold construction complete unit promoted, <laughs> unit, promoted. unit ready unit lost unit ready unit <laughs> unit <promoted. laughs> <Lauren> unit promoted. เอาดิเอาดิเฮะสอยไปดิมึงสอยไปดิมึงสอยไปดิเฮะสอยไปดิอ๋อกูเหลือเยอะกว่าเพื่อนกูเหลือเยอะกว่าเพื่อนอืมอกูเหลือเยอะกว่าหรือเปล่าตาบอดไปดิมึงกูเหลือเยอะกว่าว่ะเพื่อน นี่ขนาดพีคุยโทรศัพท์นะน้องไม่อยากจะควยี่ไม่อยากจะควยเลยไม่อยากจะขิงเลยน้องไม่มีฐานปันมิตรกระเท่านั้นเอง